สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านนะครับเดินทางสู่นะครับแคชเมียร์นะครับตั้งอยู่บนภาคเหนือของอินเดียนะครับ เป็นดินแดนนะครับแห่งมนต์เสน่ห์แห่งสรวงสวรรค์ของอินเดียนะครับ เปรียบเสมือนเป็นสวิตเซอร์แลนด์นะครับของประเทศอินเดียนะครับ เอาบรรยากาศนะครับที่อยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ มาตั้งไว้นะครับที่ประเทศอินเดียนะครับ บรรยากาศนะครับจะเป็นบรรยากาศที่นะครับเหมือนกับคล้ายๆกับทางยุโรปนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นดินแดนที่มีธรรมชาติ มีต้นไม้ที่เขียวชอุ่มนะครับ แล้วก็มีในส่วนของหมอกปกคลุมนะครับ ผมปกคลุมนะครับภูเขานะครับ ใบไม้นะครับจะเขียวมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ ต้นไม้นะครับจะเริ่มมีการเปลี่ยนสีนะครับ เป็นสีเหลือง สีแดงนะครับ กับสีเขียวสลับกันไปนะครับ จะสวยแล้วก็โรแมนติกมากนะครับ บวกกับหมอกนะครับที่ปกคลุมนะครับภูเขานะครับสำหรับการเดินทางในทริปนี้นะครับ เราจะได้เห็นนะครับในส่วนของใบไม้ที่เปลี่ยนสีเป็นสีแดง สีเหลืองนะครับ แนะนำให้เดินทางช่วงเดือนตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ ถ้าท่านไหนอยากจะเจอกับใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ ช่วงเดือนตุลาพฤศจิกายนนะครับ ช่วงนี้นะครับจะถ่ายรูปสวยนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นช่วงของฤดูใบไม้ผลินะครับ บวกกับฤดูฝนนะครับ การเดินทางค่อนข้างที่จะมีฝนตกนะครับ แต่เราจะเห็นในส่วนของทะเลหมอกนะครับ ก็จะมีหมอกปกคลุมบนภูเขานะครับ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากนะครับ แล้วก็ได้อีก feel หนึ่งนะครับผมได้อีก feel บรรยากาศอีกแบบนะครับ ถ้าใครจะเดินทางช่วงหน้าหนาวแนะนำให้เดินทางช่วงเดือนธันวาเป็นต้นไป ท่านจะได้พบเจอกับหิมะนะครับผมสลับซับซ้อนปกคลุมไปบนภูเขาเทือกเขาที่สูงใหญ่นะครับผมแนะนำนะครับสำหรับอีกหนึ่งโปรแกรมก็คือโปรแกรมแคชเมียร์นะครับการจราจรการเดินทางประเทศอินเดียนะครับคล้ายคลึงกับประเทศเราก็คือประเทศไทยนะครับจะขับขี่การจราจรอยู่ฝั่งซ้ายมือ ขอฝากโปรแกรมแคชเมียร์อินเดียไว้ในอ้อมกอดนะครับของทุกๆท่านเผื่อมีท่านไหนสนใจก็ติดต่อเรามาได้นะครับ MADELA TRAVEL นะครับผมติดต่อมาที่ไลน์แอดของเรานะครับ @madela นะครับผมมีตัว at แล้วก็ตัว M ตัว A ตัว D ตัว E แล้วก็ตัว L แล้วก็ตัว A นะครับ @madela นะครับผม